ไปเจ็บไปให้แม่ล้อมละละหมู่หนึ่งแต่ว่า ต้องไปฮอดบ้านทำบันเล่นนั่น ลาบกินก้อยฮอดบ้านถึงมันเนาะ ลูกก็ฮอดบ้านทำบัดนี้เย็นมานี่ กินลาบกินก้อยฮอดบ้านก็มายก
ถ่ายรูปแม่นำแหน่ส่งไปบ้านหนองปือนำแหน่
อัศจรรย์ใช่ปะ
อืม
นี่อย่างลูกสลาดเนาะ
แซ่บอีหลี
จังได
เอามีแต่เอาประตู
ประกาศบ่หิน
ขมป่ะเนี่ย
ผมอยู่น้อย
มันหักแล้ว มันหักแล้ว
อืม
เอาหลายนะห้ามได้เลย
เอาไปโหลดหลายๆโหลดเด็ดเอาโหลด เหลือแต่หยอดมันเหมือน
โอ้ตอนนี้โตนเนาะ ผัวกินก้อยเนื้อเมียกินข้าวโง่ยเกลือ
อืมเอา
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
เอ้ย
จังได้อ่ะ อืม
โง่ยเกลือกินก็ได้ดอกวะ
เอาว่า
อืม
พี่โตนบอยดิ ป้าหนาป้าป่าไปญี่ปุ่นเด้อ
ได้ได้
เขาไม่
อืม อืม
เรียนรู้มันได้ก็เรียนรู้เลยเด้อ
ญี่ปุ่นเขากินปลาดิบบ่
อืม
เขาโหดกว่านั้นพุ่น
บ่กินงัวดิบ
กินงัวเป็นตัวเลย
แต่บอ
ขม
ผมพูดผมพูดบ่เฮ็ดกันได้
เนาะ
ขมแต่ว่าแซ่บอยู่
แบบว่า
อืมขมมันหวานเด้อ
มีแต่ของมันไป
<laughs> มีอยู่บ่ผม
หอยบ่เคยบอกขมมันหวาน
ผมหวานมีอยู่บ่
ผมเลยมันจะออกมันหวานตัว
อืม
ถุงเดียดนี่หว่าเนี่ยโอ้ยเธอใส่หมวกเนาะ เก็บถุงไปใส่
ถุงขยะเนาะ
ถุงขยะอยู่นี่นี่บ่ใส่
มันซ่อนคือนี่เนาะ ซ่อนกินเนาะ
ไหนล่ะแม่แก้ว
เนี่ยของหมักแล้วเนาะ
ปลาเค็มปลาดุกหมอนลง บักหลายหนึ่งได้ป่ะ
ปล่อยให้ตอนกิน
เมื่อก่อนนี่ปลาลงเนาะ ปลา
ก่อนนะมันไหลไหลลงจากสระ
เดี๋ยวว่าแม่
ไหลลงใจ
จะสั่นจะสั่น
มันบืนตัว
ซ่อน
มันบ่หล่นเลยแต่มันบืนมั้งปลาเข็งมันใส่วะ
คือนี่นะ
เอ้ามันก็มันอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะมันก็มา
ปลาซิวหลายหลาย
ว้าวปลาซิว
ปล่อยมันนี่เนาะ
ทางมันขมแม้มันเป็นปลาซิวหางแดงไหม
อืม
มันก็ผมต้องไปสิเนี่ย
เอออันนี้หางแดงยังบ่ขม ก็เพิ่นเปิดเห็นดีๆยัง
นี่ได้ไหม เดี๋ยวไหม เอา เอา ก๋วยเตี๋ยว
ดื่มเพื่อลืมเธอ
ดื่มเพื่อลืมเธอ
เรื่องไผอ่ะ
เอาจากเดี๋ยวยืมสามสิบล้านมาเดี๋ยวนี้เลย ยังว่ากัน
เอาหาอย่างอะแม่ อีหล่าหาอย่าง
หาหยังล่ะ
เข่าตัว
เอา
หาเข่าไม่เฮีย
โอ้ เขาบอกว่า
หาเขานะ
เอาเขาให้เนี่ย
หาเข่า
สมองมันได้แล้ว
โอ้
เก่งคักสมอง
จำจะแสบได้หมูกรอบ
มันซ่อนเนาะโอ้ย ย่ามมัน
เดี๋ยวพักเนี่ยก็บ่กินเนี่ยไปลง
พิษ มัน
เออเอาผักมาห่อเลยเนี่ย
อีเลิศเนี่ย ไปเลยนะยาย
บักแตงโบราณมาให้ยายเนี่ย
ลาบพญาจีนแล้วสิฟักเด้ แล้วสิฟักมุนมุนผู้นี้เราเฮ็ดอ่ะ
อืม
วางก็มืออย่าง
เอาครับเขาตุยติดขึ้นมาตี
เออเออแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดเป็นหลุมไปแล้วคุย
นั่นละแซ่บ เฮ็ดเฮ็ดสูตรโบราณ ผู้เฒ่าฟักมูลเลย
คือมากแต่เราเฮ็ดอันนั้นน่ะลาบปลาตองแม่เราเฮ็ดแซ่บแซ่บ แล้วตำจนยกสากบ่ออก
อืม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 
เนื้อเนี่ย มึง
ลาบ
พระ
เนื้อเต้า
อืม
เนื้อเหลือง
มาได้
เนื้อเหลือง
เอ้า
ไป
อัน
มาได้เบิด
นี้นะอันนี้นะอันนี้นะตัวนั้นสาบมันเผ็ด
มันซ่อนเนาะ
หาลงทุนเฮ็ดลาบนี่
ผู้เฒ่าเฮ็ดเนี่ยเพิ่นสิสับเนื้อแบบ ละเอียดเลย
ก้อยเหนียวดีๆแซ่บ
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วครับเขาตุยติดขึ้นมาเลยมันมันสิละเอียดไหม
ถ้าลงทุนเฮ็ดเนี่ยต้อง
แต่คนรุ่นใหม่มาเฮ็ดแหวกแนวมาเฮ็ดแบบซอยๆเอาบ่ต้องสับ
ถ้าบ้านข่อยต้องจ้อยเด้
อืม อืม
บ้านข่อยสิเอิ้นซกเล็ก
อืม
แล้วหั่นเป็นหั่นใหญ่กว่านี้อยู่บ้าน
อืมต้องหั่นใหญ่
เอา เปิดมาได้ปะ เพื่อปิดเน็ตออก
อ๋ออ๋อ
มันหนาวมันแก่จะเอาไปปรุง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สิบบาทได้หลายอยู่เด้อมื้อนั้นข่อยได้สามต้น
บางบอนอันนี้จันเนาะขายของนี้จะน่างาม
สิบบาท
ๆอืมนะ
บางบอนโอ้ยเมืองออกไปนี่แล้ว
จับโป้งแล้วเหรอโอ้ยสิบโมงแล้ว
นอนได้แล้ว
เดี๋ยวมันหลับเลย ฮอฮอฮอแต่ข้าวสามสิบกี่เบิดแล้ว
เดี๋ยว
อืม
บางบอนครับบางบอนบางบอนครับบางบอนก็ขึ้นไปเท่าแปดบาท
ย่างบ่ม่วนดอกยายมื้อนี้
บางบอนครับ
แสะ
แย่
เอ๊ะ
ฝนตก
บางบอนครับบางบอนกับแปดบาทบัดนี้ขากลับมา เก้า สิไปบ้านพระรามสองต้องข้ามไปวัดวิสะพานลอยนู่นนะสันมาหอดนี่ก็แปดบาทอีก
เอายายบ่ขึ้นได้หันน่ะขึ้นในตลาดเด้
นี่
เออมันจะผ่านเขาดีเคมันมาออกข้างบิ๊กซี่เนี่ยออกมองเนี่ยเออยายไปขามหยัง
ว่า
มองตลาดน่ะ
เออเนาะ
ยางมาสุดตลาด
เออ
ผู้นั่นบอ
ผมยาย
รถดีเคน่ะยาย
กว่า อืมผู้นั่นบอกว่า
บอกถามว่าอูรถดีเคอยู่ไสมันขึ้นรถคันดีเคเลย
แม่นคันป้า
มันสิมาทะลุออกเนี่ย
คันป้า
ขั้นเก่าเขาน่ะแม่มันสิมาโค้งเลย
ป้า ดไม่ใช่ยางว่าสั่นจนว่ามือนั่นหารถ
เฮ้ย
แล้วเราอยากยาง
ยางไปหา
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
แปดแปดบาทนะ
อืม
เราจักปวดตัว
แปดบาทนะ
ก็แปดบาทคือกันอันนี้
กินเลย
อืมแปดบาทอืม
ในตลาดอ่ะ อยู่ตลาด
แปดสองสิบหกค่ารถนะ
อืม
มาปางให้มาร้อยหนึ่งค่ารถ
อืม
แม่ปางหายไปซื้อยังอ่ะ
ให้ไปซื้อ
โอ้วันนี้อากาศเย็นๆไม่ดีหนาว
เอาไหม
อืม
หนาวเอามือ
ให้ค่ารถแปดบาท
เรื่องลูกโดด
โอ้ยเหรอ
สองแปดสิบหกแต่ว่าให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ เขาลูกโดดตาแตกเลยข่อย
อืม
ว้าว
อืม
ว้าว
จะรู้ตัวเนาะ
ว้า
เราก็เราไม่อยากเนาะเราไปซื้อเรา
ว แตะ
อ๋อ
อืม
ต้องกินข้าว
ขึ้นอยู่หมองนี้บ่ละขึ้นอยู่หมองนี้บ่
ฮะ
ขึ้นอยู่หมองนี้บ่
บอกถึงป้าย
หน้าบ้านเฮาขึ้นรถบางบอน
อืมหน้าบ้านเรา
บางบอนก็ไปจอดมองอันโค้งอ่ะยายเขาก็ย่างเขาตลาดเขาย่างออกมาทางพี่
อืม หน้าบ้านเราหน้าบ้านเราอยู่ปั๊มน้ำมันนี่แหละป้ายนั่นแหละบาง
อืมอืม
อืม
บอนครับบางบอนบางบอนครับบางบอน
เออ ป้ายสีส้ม
ลงตรงนั้น มันมีปัญหา
ก็เขาบอกว่าวางขึ้นเลยอืม
ขากลับ ขากลับ
มันมีบางบอลเส้นทัน
อืม
อืมขากลับ
มันมีหัวสีชมพู
หิ้วของประยุงประยังอย่างนี้ยายยายจะไปยังไงอ่ะวะท่าน
อืม
บอกมองนั่นข้ามไปฝั่งนู้น
เออคำใหญ่ๆจำหยังอยู่นี่ยันมันเบิดบ่
บ่ต้องข้าม ยายย่างจาก
อืม
อืม
ตลาดเราตรงมาทางอู่รถ
เออ
อู่รถถามเขาว่าอู่รถอยู่หม่องใดอู่รถสองแถวน่ะ
อืม
ก็คือรถดีเคบางสิ
อืม
ยายสิมาการ
เนาะ
บีฟังนี่ผม
ไฟฟ้าบางสิอืมนั่นล่ะฮอด
จ้ะ ยายไป
ผมบีบ่บี
จึ๊ก
มันหลายเนาะ
ฟังน่ะ
อืม
ไปทำไปถึงไปซื้อหาไปยังเสียเงินนะ
แปดบาทคือกัน
ยี่
เออบ่ต้องย่างไกล
นั่งอันนี้มาให้ความรู้ไปก็
อืม
ให้มีความรู้เลย
อืม
ให้กะสะสัง
เออนั่นล่ะยายก็จังสิไปเป็น
เรื่องเก่าไป อืมเป็นเลยล่ะไม่ไงไปสามเที่ยว
อืม เอาแม่ยกนะ
เก่งค่ะ
จะกอง
โอ้
ปวด
อืมกินแล้วเขามาล่ะมีอีกหลายเลยน่ะ
ยิ้มได้ข่อยก็ได้
ลาบ
เออเอาตักไว้ย่ายนะ
แซ่บแซ่บ
เผ็ดแท้
อีกอาทิตย์หน้าย่ายสิเลี้ยง
อืม
อืม
โอ้
มาเด้อ
เหนื่อย
อืม
ขึ้นไปเอานะวันอาทิตย์จะไปซื้อลาบงัว
ไม่ต้องขึ้นดอกแมวลงมาให้รถ
อืม
เขาอยากอายขึ้นไป
ฝากกับคนหรอกว่าหาได้สี่ร้อยดอก
อืม เออบ่ต้องขึ้นที่ร้อยดอกแม่
ใส่เลยบ่เนี่ย
อาทิตย์หน้านะ
สองร้อยก็พอ
เนาะ
อืม
นี่ก็สองร้อยนึงเนี่ย
สองร้อยกว่า
เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้ว
อืม